สวนผัก สวนผักริมน้ำพอง
มาตรฐานโลตัสบอกด้วย
อันนี้ปลูกส่งโลตัส
ก็มีไปขายผักหวาน
อันนี้ผักอะไรนะ ผักกาดดอกติ
วางตุ้งใบ
กวางตุ้งใบ
มันก็มี <coughs> ฉ่อยแบบ มันตุ้งใบเมื่อที่ไหนได้ปลูก ตุ้งดอกข้านขาย มันไม่ค่าบ้าน
อันนี้คะน้า
อันนั้นบล็อกชอยอันสีเขียวๆแปะดิน แพ็คชอย บิ๊กแก่ขี้นี่เจ้าคือเบิ่งมัน
นี่อันนี้คือ กวางตุ้งใบ
เจ้าก็มีตาแว่นตา บ่ยังตาดีแล้ว ว่าตาของมันตาบ่ได้ตกใส่ขี้ดินแก่น หักเนาะ บ่คันท่าเราดีก็อย่าไปใส่มันดี ต้องใส่
นี่เขาเจ้ากำลังบงผัก
บงผักก็สันบันนอก
<laughs> ก็วันนอกเนาะ
กูบ่ว่าบงผักเด้อ
บงผัก อันนี้มาปลูกผักค่ะ ปลูกผัก <laughs> ไปปลูกทั้งนั้น เออ
กันมาสั่ง กันมาสั่ง
เอามันบ่ได้ยิน อยู่ไกล
บอยจูบอกไปปลูกทั้งนั้น
<laughs>
ผักมันไม่งามมันหญ้าท่วมก็เลยต้องเอาออก
ผักมันหยาถ่วม เราก็เลยต้องเอามาบง
ใช่ต้องอะไรมาบงเพื่อให้มันโตเร็วขึ้น
<laughs> นี่ปลูก อันนี้คือผักสลัด
จากไหมบัก
ผักไม่ใช่สลัดเขาเรียกผักกาดหอมไม่ใช่สลัด
ผักกาดหอม ผักกาดหอม
ใช่
แต่ว่าบ้านนอกเขาเอิ่นผักสลัด
ผักสลัด ผักสลัดเดี๋ยวนี้มันออกหมดแล้วมีสุผัก
เออ
มันก็ต้องเอิ้นสลัดบ่ได้บาดเนี่ย มันสิมีอัน หยังก็กินโอ๊กเลดโอ๊กเดี๋ยวนี้ปลูกหมดสลัดแก้ว
กรีนโอ๊ก เออ
ปลูกหมดก็เลยต้องบ่ได้เอิ้นสลัดต้องเรียกกาดหอมยังไงก็ต้องเรียกกาด อันนี้คะน้านี่คะน้า ขนาดต่อสามเราตัดสามรอบแล้วนะ อันนี้ปลูกส่งเทสโก้โลตัสภาคอีสานนะคะ
คะน้า
กับเซเว่นอีเลฟเว่น
อันนี้
ยังรถผู้ใด
นะเขาปลูกส่งที่โลตัสกับอะไรนะ
สักซีในเครือซีพีทั้งหมดใช่โลตัสด้วย
CP ปลูกผัก ปลูกส่งในเครือ CP ทั้งหมด
ทั้งเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ อะไรนะอีกอันหนึ่ง จำไม่ได้ละ บอ ในเครือซีพีน่ะส่งหมดเลย
อ่า
ส่งในเครือซีพี
ข้างหลังก็ใช่
ใต้เต้นมันก็มี ทั้งมะเขือทั้งมะพริกขนเหี่ยวแห้งเนี่ยเพียถ่วมอยู่ เป็นผักปลอด อินทรีย์
ทั้งหมดนี้จะเป็น ผักอินทรีย์ทั้งหมดเลย
อินทรีย์
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี
ถ้าไปอันถ้าไปเบิ่งปุ๋ยนั่นสีแดงแดงน้ำแดงแดง
เดี๋ยวเราไปดูปุ๋
สังเคราะห์แสง ฝุ่นสังเคราะห์แสง
ยที่ใช้รดผัก
อินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ถังนั้นใช่ ถังนั้นบ่เห็นถังฝุ่นถังนี้ก็เห็นไม่ใช่มักหัวหัว
กวางตุ้งแต่ละกอ
ฝุ่นอยู่ทาง
อันนี้จะเป็นต้นกล้าอ่อนที่ เพาะไว้ พร้อมลงปลูก แต่ว่า มันยัง ต้นมันยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ทั้งหมดเลย
เป็นตีนกินออกตากแดด
นี่ก็ต้นมะเขือ เหี่ยวเหี่ยวผักบ่ได้ท่านได้ รดน้ำ หญ้าเต็มเลย นี่ อันนี้เป็นคะน้า
งานพัก